พี่น้องเห็นบ้านขาวๆนะมันหยังไปค่อยสิพาย่างเบิ่ง อันนี้เป็นพวกรังหนอนเนาะ รังหนอนรังอะไรพวกนี้โอ้ยน้ำพี่น้องเปียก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 รองเท้าค่อย นี่ ห้างนงห้างหนอน เต็มอยู่ยามเนี่ย ขาวตื่นพูนอยู่ อันนี้หนอนมันยังบ่เยอะๆได้นี่พี่น้อง หนอนมันยังบ่เยอะๆไปก็สิพากันไปเบิ่งเทิงบนมันมีหนอนเยอะ หนอนมันบ่เยอะเนี่ย ขาวๆนี่แม่นหมดรังหนอน รังบ้งรังหนอน บ้านมันอะไรเนาะบ้าน บ้านหนอนเนาะ เป็นใหญ่ๆอยู่เฮ้ย ไปจะพาขึ้นไปเทิงบ่ละหาเบิ่งหมากมอนเตอร์เฮา รังหนอน เต็มอยู่หนามันนะพี่น้องช่วงฤดูกาลของมัน ก็จะเต็มเลยนี่เห็นไหม นี่หมากมันเป็นอย่างนี้พี่น้องมันหล่นมันร่วงใบมันก็ได้พอนะ แม่นมืดเลยนะมันนี่มันหัก บ่ได้เก็บแล้วปีนี้หมากมันเป็นอย่างนี้แหละพี่หนุ่ยเอ้ยจะบ่ได้กินเด้อปีนี้ <laughs> มันจะมาเก็บให้ลายมาก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นหน่วยนึงอยู่ <laughs> สองหน่วยสามหน่วยอยู่พี่หนุ่ยเอ้ย นี่ เอ้าเจ้ายังได้เห็นอยู่เด้อหน่วยนึงอยู่เด้อเนี่ย เออ นี่หน่วยนึง โอ้ยเอามาซาพี่น้องเอ้ย มาสายแล้ว มันร่วงมันโรยหมดแล้วนี่แม่นหมดเลยนะมูเนี่ย อืม เอ้าได้เห็นอยู่แค่สองสามหน่วยละมากมุนเตอร์เจ้าก็ได้ เออ ได้สับนี่แหละพี่น้องมันหล่นพอนะเห็นไหมแม่นหมดละใบมันนี่ นี่ใบมัน เอามาเอามาซ่าโพด มาช้าไปเพื่อนๆมาช้าไป นี่ โอ้ย ร่วงหมดแล้วร่วงหมดแล้วค่ะ เอาได้เห็นซ้ำนี่ละมากมนเตอร์ก็ได้ปีนี้เฮ้อความผิดของข้าน้อย ทำแต่งาน เออเอา นี่ละโอ้ยเมื่อยพี่น้อง เห็ดปวกไม่มี ได้ไม่กี่ดอกเองเห็ดปวกพี่น้องจ้า โอ้ยมันแห้งหมดเลย ข่อยก็มาซ่าเนาะ แล้วที่ขึ้น ปีนเขาขึ้นมาหาเก็บลูกมุนเตอร์พี่น้อง เห็ดปวกได้แค่นี้แหละก็อีกขาลายดอกนึง โอ้ย ข่อยเมื่อยมันก็ปีนรถเขาก็จอดอยู่ตะพูนล่ะ โอ้ เมื่อยหลายพี่น้องเลย ไป โอ้นะเพิ่นบ่ได้เห็ดปวก เพิ่นเห็นวิวบรรยากาศหญ้าสีแดงสีเขียวสีเหลืองพี่น้องเพิ่นก็เลยอยากถ่ายรูป บ่มีผู้ใดมาถ่ายรูปให้เพิ่นเฮ้ยเฮ้ยข้อยก็คือจับปถนัดล่ะพี่น้องพุ่นน่ะข้อยก็อยากได้วิวงามๆสุเจ้าเบิ่งเนาะ เอ้ยหมวกกระแดงพุ่น ใบไม้กระแดง สีเขียวสีแดงสีเหลืองว่ะพี่น้องโอ้ยบ่มีผู้ใดถือกล้องให้เฮ้ย เออ ฟีนเวอร์อยู่ผู้เดียวนี่ละค่อย โอ้ย เขาที่ได้อีกบละหมากบนเตอร์มือนี่ <laughs> ข่อยยังบ่ยังอีกเขายอดนึงพี่น้องอีกสองยอดแต่สิได้หมากมอนเตอร์ไปเบิ่งหรือว่าที่มีคนไปเก็บก่อนเฮาแล้วก็คือบุเฮ็ดปวกซะบ่ได้แล้วพี่น้องมันแห้งเบิดเลยเฮ็ดปวกฮะเอาเอาวิวงามๆนะเฮาเฮ้อแท้เพิ่นว่า <laughs> ลาย เฒ่าแล้วน้องเอ้ยขาลายก็ได้พุ่นอีกดอกนึงก็ได้ เอ้ย ได้เฮาสิได้กินเห็ดปวกแล้วพี่น้อง อีขาลายก็เฒ่าแล้ว เห็นไหม กินได้บ่ เฒ่าแล้วพี่น้องขาลายพันเนี่ย ค่อยมาเก็บบ่ทันเฮ็ดก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยค่อยเมื่อยพี่น้อง อีสเมื่อย บ่ได้ย่างเขาดนแม่มันก็เป็นไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ยงาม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  เราก็จะลงไปเบิ่งหมากมันเตยอยู่นะ โหดแล้ว แดงเสลายอยู่นะพี่น้อง งามหลาย พุ่นนะ อู้ มีบ่บูบ่เราเคยเก็บ โอ้ย มันก็เป็นจังซี่ล่ะ ฮะ มาตั้งกว้างตั้งไกลเลยพี่น้อง ปกติมอนเตอร์มันจะขึ้นน้ำมันนี่ เต็มหมด ปีนี้คือบ่เห็นล่ะ โอ้ย หรือว่าข่อยมาผิดยามมันบ่ หรือมีคนมาเก็บเบิดแล้วบ่ โอ้พี่น้อง ปกติหมากมอนเตอร์มันจะขึ้นเต็มเลยเด้นี่ เอ้า บ่มีมอนเตอร์ให้เก็บเลยปีนี้พี่น้อง ปกติมันจะขึ้นน้ำมัน โอ้ย อ้ามคือบ่มีล่ะปีนี้ โอ้ย พี่น้อง พี่น้องจ๋า ไม่มีมอนเตอร์นะจ้าปีนี้ อุ้ย แปลกมาก แปลกมาก ปกติแล้วมอนเตอร์ก็จะขึ้นเต็มเลยนะตรงนี้นะ ฮะมีแต่ใบมันพี่น้อง อ่า เอา ปีนี้ก็คือเป็นอย่างซี่เห็นบ่ มีแต่ใบ อ้าวลูกเขาหายหมดเลย อดเลยเราปีนี้ อ้าว ปกติเขาจะขึ้นเต็มเลยตามนี้นะ อ้าวปีนี้ไม่ได้กินหม่นเตอะไม่ได้กินเห็ดปวกเลย ตายแล้วพี่น้องพระเจ้าขา เออ ไม่มีนะพี่นุย เออว่าจะมาเก็บหม่นเตอะ ให้พี่หนุ่ยเท่าไหร่เห็นแต่ใบ ใบเขา นะใบเขานั่นน่ะ อุ้ย นี่ ใบเขา ปกติเขาจะขึ้นเต็มเลยนะ อ้าวปีนี้ทำไมไม่มีหม่นเตอะ ไม่มีแม้กระทั่งลูกดิบไม่มีกระทั่ง อะไร โอ้แปลกมาก แปลกมากเลยพี่น้อง โอ้แถวนี้ก็ไม่ขึ้นนะปีนี้นะ อ้าว มันเป็นอะไรที่แปลกมากเห็ดปวกก็ไม่มี โอ้พี่น้องจ๋า เป็นอย่างที่แปลกมากม่อนเตอบ่มีจักหน่วยพี่น้อง โอ้ย ปีนี้เขามาเสียเที่ยวเด้อ มาเสียเที่ยว ปกติละปีที่แล้วคนละตีลังกาเก็บน้ำมูนี่เออมากม่อนเตอพี่น้องเลย โอ้ย หมากข้าวเบอรี่แหละ ปีนี้คือบ่มีบ่มีแม้กระทั่งหมากดิบมันแปลก แปลกมันบ่มีแบบหลงเหลือเลยจักหน่วยเลย เออ ปีที่แล้วเราก็เก็บอยู่ช่วงประมาณนี้แหละ ถ้าสิเว่าไทยเว่าลาวเอ้าก็เบิ่งคลิปเดินเขาน้ำข่อยเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี่เฮามา มันอันเดอร์ฟาวไปเบิดเลย <laughs> อหย่างก็ได้ เอ้ยคนละปีนมาตั้งสี่หน่วยห้าหน่วย ข่อยเลยสิขึ้นไปเบิ่งอีกหน่วยหนึงเทิงๆเขาอีกหน่วยหนึง ถ้าบ่มีก็คือปีนี้อดเลย อดทั้งเห็ดปวก อดทั้งคาวเบอรี่ เออ ก็ถือว่าอาศัยเราได้เดินเขาเนาะ เออ มาเก็บคาวเบอรี่ไม่ได้คาวเบอรี่ อืม มาเก็บเห็ดปวกไม่ได้เห็ดปวกไม่ได้คาวเบอรี่ก็เอานี่แหละ เอาวิวทิวทัศน์นี่แหละ เอ้ย ข้อยก็ถ่ายรูปไปนะพี่น้องเอ้ยอ้าว เห็ดปวกก็สิบ่มีข่อยเก็บเลยจากดอกสองดอกบ่ สิได้เท่านี้บ่พี่น้อง เห็ดบาปดูต้นเจ้าของมาตั้งไกลแม่ฟ้าวคัก เดินเขาหอบแฮกๆโอ้หอบแฮกๆเพิ่นพี่น้อง เพิ่นสิตายพุ่นน่ะ เบิ่งเนาะ ลูกสุดท้าย แล้วก็สิกลับพี่น้องเลย ขึ้นมาเบิ่งกัน ข้าวเบอรี่ดงนี้เบิ่งเนาะ มันบ่มีแม่ปีนี้ โอ้ย ก็สิพิลึกพิลือแล้ว โอ้ยข่อยหอบแฮกๆพี่น้องเอ้ย โอ้ งามคัก งามคัก โอ้ข่อยเศร้าเมื่อยก่อน หอบแฮกๆเลยข่อยก็ได้ เออ พุ่นน่ะ เมื่อย ทำเมื่อยข้างล่างมันจะเป็นอ่างเก็บน้ำด้วยพี่น้อง อ่างเก็บน้ำ พุ่นรถก็จอดพูนหิมทางพุ่นล่ะ พย่างมา ปีนขึ้นปีนลงปีนขึ้นปีนลงเนี่ย โอ้ยปีนี้ฟาวฟาวคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้กิน ข้าวเบอรี่นะบ่ได้กินหรือหมากมอนเตอร์นะ แต่มันเป็นอย่างอากาศ บางปีก็ดกดก เออปีนี้บ่มีจักหน่วย เห็นน้อยๆขี่ไล่มันก็ยังต้องมีแบบไอ้ ลงเรือให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นเนาะอันนี้บ่ขึ้นเลยปีนี้ แอ่ง แอ่งนั่นน่ะ แอ่งข้างล่างตรงนั้นน่ะ เออบ่มีเลยพี่น้อง ก็เลยจะขึ้นไปเบิ่งอีกแอ่งหนึงเทิงๆอ่า บ่ได้กินดอกปีนี้เห็ดปวกอะ ได้ไปกี่ดอกเองเด้อสองดอกสามดอกมันเท่าแล้ว เออ เอาก็เบิ่งวิวทิวทัศน์น้ำข่อยแล้วเออเบิ่งข่อยปีนเขาเบิ่งข่อยไล่บ้าไล่บอยอยู่ผู้เดียวนี่ละพี่น้องเอ้ย แดงงามข่อยสะอ่อนพุ่นนะ วู้ งามกักโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกัน เออเอา ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง เออข่อยเมื่อยข่อยมาเสียเที่ยวคักมันนี่เออ งามคักพี่น้องเอ้ย งามงามงาม เอาบ่ได้มากอัน คาวเบอรี่หรือหมุนเตอ เอาวิวทิวทัศน์บรรยากาศ ดอกไม้ปะหญ้ามุงหญ้ามอดนี่แหละฝากพี่น้องเนาะ มาบ่ให้มันเสียเที่ยว อืมแอ่งนั่นก็บ่มีมนเตอพี่น้องเอ้ย ก็คือสิบ่ไปแล้วละเขาหน่วยนั่นก็ได้ บ่มีแล้วก็เมื่อเฮาก็ได้ เอาเก็บเอาบรรยากาศนั่นละ ฝากพี่น้องสุผู้สุคน เบิ่งมากกันค่ะ ดำกุมุมกุมุมอยู่พี่น้อง เต็มอยู่อู้ย ลายเติบอยู่เด้ จักมากไปสั่ง ลามันก้นลายเก็บเอาจักหน่อยนึงมาฝากพ่อใหญ่แล้ว เรามักกิน แล้วปีนี้เธอไม่ไปเก็บผลไม้ป่าบอกนะ ค่อยค้านค่อยว่า ก็เลยเก็บเอาจักหน่อยนึงมาให้เรา อืมบลูเบอร์รี่ป่าแต่นี่บลูเบอร์รี่เขาเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ยหาเก็บไปจักหน่อยนึงโอ้ยสรุปปีนี้บ่ได้ได้เด้อพี่น้องเอ้ยปกติหาเก็บเอาหมากบลูเบอร์รี่นี่ละเมื่อให้พ่อใหญ่จักหน่อยนึงเลือกเอาตัวหน่วยใหญ่ๆมันนะนะ บ่ได้เอาแนวตักมา มันน่าอยากอันนั่นแล้วล่ะอยากหล่าแล้ว โอ้ยหล่าเร็ว หน่วยใหญ่ๆมัน เว้ย กินข้าวปากกันยังญาติคอยหน่อยเท่ากัน อืมอืม หาเก็บเอาพี่น้องโอ้ยเละ เละเบ่ล่ะ มาพิษยามมัน เพราะปกติหมักข้าวเบลลี่มันก็เต็มอยู่นะพี่น้อง ปีนี้ทั้ง แดดมันก็อึดคืออยากแท้ เอออึดอยากอีหลีแม้มันหยังก็ได้ <laughs> ทางข่อยเฮ็ดกับบ่มีให้เก็บอืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป อืม ไป พุ่นละข่อยก็สิคานเก็บน้ำมูนี่แหละจักน้อยนึงให้พ่อใหญ่เรา แอ่งนี้ที่จริงแล้วเป็นแอ่งหมากลิงงอนเป็นแอ่งหมากคาวเบอรี่ ปีนี้บ่มีเลย เออบ่มีเด้อค่ะปีนี้ค่ะ เฮ้ย วิวบรรยากาศร้อยล้านพันล้านพี่น้องเขาเจ้าก็ไปตกปลากันเห็นบ่ ล่างคุ้มคุ้มมุมมีผู้คนก็ได้ อืม เห็นบ่น้อยๆริมแม่น้ำนะ เออ หมุนเตอแอ่งนี่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย สรุปแล้วได้ ได้บักหมุนเตออยู่แค่บ่กี่หน่วย เห็นบ่ ได้บ่กี่หน่วย <laughs> เอ้ยเฮาเบิ่งวิวบรรยากาศนำข่อยนี่ละมื้อนี้ เออ เมื่อยนั่งกินข้าวกับพี่น้องจังหน่อยคือสิพาเมื่อแล้วล่ะ ขากล้องก็ตั้งยากยากพี่น้องมากินขนมปังมันก็ห่อขนมปังเขาก็เละเบิด <laughs> เละเบิด โอ้ถือว่าได้มาปิกนิกเดินป่าเดินเอเดินเขาเนาะย่างออกกำลังกายพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ เอ้าอ้าปากขึ้นมึงเละเบิดขนมปังข่อยก็ได้ อืม อยู่ดีครับ เฮามาซ่า มาช้าปีนี้ ทำแต่งาน คาวเบอรี่มันร่วงมันโรยหมดแล้วมันเฒ่าไปพี่น้องมันหล่นหมดแล้ว ร่วงหมดแล้ว บ่ได้เอาเบ็ดมาสิดปลาพี่น้องปลาภูเขาแต่เราต้องซื้อ license ซื้ออันใบอนุญาตนะ ฟินเวอร์ มันแห้งหมด เห็ดปวกก็บ่ได้กินปีนี้อืมมะข้าวเบอรี่บ่ได้กินปีนี้ ซาดไปเฮ็ดแต่งานอืม บรรจุงานหลาย เฮ็ดงานเกินร้อยพี่น้องเอ้ย บรรจุแค่แปดสิบหนึ่งดอก มาเฮ็ดงานเกินร้อยเพิ่นให้มาก็เฮ็ด เฮ็ดคือเป็นตาสิรวยมันบ่รวย รวยหนี้ อืม ฟินเวอร์ ดื่มด่ำ กับบรรยากาศมันข่อยแดดดีดีมื้อนี้ค่ะอืม แดดดีคัก ข่อยลงไปสิดเบ็ดนะตกปลาภูเขา บ่ได้เบ็ดมา ขากล้องก็ตั้งยากคือหยังพี่น้องเอ้ย นางสะอ่อนนางสะอ่อนเว้ย งามคักพี่น้องเอ้ย ใบไม้ใบตัวกระแดงเหลืองสีทองสิล่ะ นางละสะอ่อนนางละถ่ายรูป เอ้ยเอาบรรยากาศเนี่ยมาฝากสังเจ้าเฮ้ย เออ น่ะ เอ้ยหน้าก็ใหญ่เฮาเมืองบ้านคือกระด้งเนี่ย ไปเมื่อเฮา บ่ได้ ไปนี้ไม่ได้ไม่ได้ ลูกมอนเตอร์ก็ไม่ได้เห็ดปวกก็ไม่ได้พี่น้องเราก็ได้แต่วิวนี่แหละ เออกับบรรยากาศแบบนี้แหละ ไปเมื่อเฮาก็ได้ <laughs> เป็นเขื่อนเป็นอ่างเก็บน้ำพี่น้อง แถวเฮลกะลี ตรงนี้ก็เจ้าบุปล่อยน้ำเด้ แห้งหมด พูดแล้วเฮาย่างมาแต่พูดแล้วพี่น้อง ไปเมื่อ ตาปันตาหักอากาศ รถเขาก็จอดใกล้ไก่ จอดใกล้คัก บ้าน บ้านตากอากาศอยู่กลางแอ่งเลย <laughs> กลางแอ่ง แอ่งเขื่อน กี่เห็นป่าบอนพี่น้องเลยขอยก็บ่ได้เอาเบ็ดมาสิปุ่นน่ะปลา ปลาภูเขา ปลาเออแล้ว กลับบ้านกันเพื่อนๆกลับบ้านกัน โอ้ถือว่าเราได้ออกกำลังกายเนาะได้เหงื่อได้อะไร เดินเขาเนาะ มันสรุปแล้วพวกเอ่อลูกคาวเบอรี่แล้วก็ เอ่อ เห็ดปวกไม่ได้ มันแห้งเรามาช้าไปปีนี้ อืมเฮ็ดแต่งานพี่น้องเลย นั่นแหละก็เบิ่งวิวทิวทัศน์ไปกับนีละมนนี่แหละพี่น้องเลยขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกการติชมด้วยพี่น้องเด้อขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนพี่น้องบ๊ายบาย